ขอให้ไปปรึกษากับศาลอื่นๆด้วย จะทำให้บ้านเมืองปกครองแบบประชาธิปไตยได้ อย่าไปคอย ที่จะให้ ขอ นายกพระราชทาน เพราะขอนายกพระราชทานไม่ได้เป็นการปกครอง แบบประชาธิปไตย ข้าพเจ้ามีความเดือดร้อนมาก ที่เอะอะอะไรก็ ขอพระราชทานนายกพระราชทาน ซึ่งไม่ใช่การปกครองแบบประชาธิปไตย ถ้าไปอ้าง มาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญ เป็นการอ้างที่ผิด มันอ้างไม่ได้ มาตราเจ็ด มีสองบรรทัด ว่า อะไรที่ไม่ ไม่มีในรัฐธรรมนูญ ก็ให้ ปฏิบัติตามประเพณีหรือตามที่เคยทำมา ไม่มี เขาอยากจะได้นายกพระราชทานเป็นต้น ของนายกพระราชทาน ไม่ใช่เป็นเรื่องของ การปกครองแบบประชาธิปไตย เป็นการปกครองแบบ ขอโทษพูด แบบมั่ว คือแบบไม่ ไม่ ไม่มีเหตุผล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับในช่วงเช้าอย่างนี้นะครับกับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณและในวันนี้ครับวิทยากรรับเชิญของรายการอาจารย์เอกชัย ไชยนุวัติครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับดรวุฒิพงศ์ครับ
ครับเรื่องของ เอ่อคำว่ารัฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพก็ยังเป็นกระแสตลอดเวลาต่อเนื่องมาเลยนะครับแล้วก็เมื่อสองสามวันเอ่อเมื่อวานนี้เองนะแกก็เดินทั่วไปหมดเลย
<laughs> ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่สีลมนราธิวาสไปจนถึงย่าน เอ่ออะไรล่ะแถวแถวริมเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาแถวแถวนั้นนะครับถนนตกแถวนั้นเนี่ยก็ออกเดินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรนะครับด้วยกันทีเดียวเพื่อจะรณรงค์ให้ผู้คน
ใช่ ครับ
มาในวันเผด็จศึก
ครับ
ไม่รู้วันไหนยังไม่ประกาศ
ครับ
นะเพราะคนยังยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่แน่นอนนะครับถ้า ยึดอำนาจได้ก็จะตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์เพื่อจะนำเสนอ เอ่อเขาเรียกว่านายกรัฐมนตรีและก็สภาประชาชนของท่านนะครับเดี๋ยวเรารอฟังบางช่วงบางตอนที่ท่านสุเทพเนี่ยนะครับท่านกำนันสุเทพเนี่ยได้พูดบนเวทีเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาครับเชิญเลยครับ
ครับ ได้ได้ ครับ เราจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประชาชน แล้วเราจะได้เอารายชื่อเหล่านี้ ที่คิดได้เนี่ยครับว่าจะตั้งใครตั้งใคร ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลของประชาชน เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เมื่อกี้นี้ฟังแล้วเรื่องรัฐาธิปัตย์เรื่องอะไรอาจารย์ไม่ได้มาหลายวันเหมือนกันนะเนี่ยช่วงนี้อาจารย์ไปเที่ยวสงกรานต์มา
ครับใช่ครับ ครับ
ครับเป็นยังไงครับกลับจากสงกรานต์มาเจออะไรต่างๆมากมายรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ที่ไม่ได้มาว่าผมถูกคำสั่งของรัฐาธิปัตย์ที่บ้านนะครับให้หยุดพักราชการในช่วงสงกรานต์
อ๋อครับ หยุดพัก ครับ
ครับก็อันนั้นก็รัฐาธิปัตย์อันนั้นยิ่งเถียงไม่ได้ใหญ่
ครับ
ก็คืออย่างนี้ครับ สิ่งที่คุณสุเทพพูดนะครับว่าจะเป็นตัวแทนของประชาชนต่างๆเนี่ยก็ต้องอย่าลืมว่า วิธีการที่ผ่านมาในอดีตในการเป็นรัฐาธิปัตย์ก็คือการปฏิวัติยึดอำนาจเป็นการใช้อำนาจที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นกบฏนะผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามเนี่ย
ครับ
ในการยึดอำนาจและถ้าไม่มีใครโต้เถียงหรือคัดค้านในสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ย
ครับ อ๋อ
ก็จะถือว่าเป็นการยึดอำนาจโดยสำเร็จ
เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายปิดปากไหมก็คือเขาทำเสร็จแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไรมาเป็นเวลานานถือว่าทำสำเร็จเรียบร้อย
ใช่ครับใช่ คือถ้าทำสำเร็จแล้วทุกคนยอมรับนะครับก็สังคมโดยทั่วไปยอมรับเนี่ยก็จะถือว่าเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วก็ศาลฎีกาเองก็ยังยึดถือแนว
ครับ
แนวทางคำตัดสินอันนี้อยู่แต่ว่าในโลกของประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
การยึดอำนาจอย่างนั้นเนี่ยถือว่าไม่ได้รับความชอบธรรมจากประชาชน
อืม
อันนี้คุณสุเทพเนี่ยก็อย่างที่ดร.วีรพงษ์ท่านพูดไว้หลายเดือนแล้วบอกว่า
ครับ
นัดทหารไว้แล้วทหารไม่ออกมา
อืม
นะครับก็ทำให้คุณสุเทพถึงคราวที่จะต้องประกาศตนเองเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วก็อ้างประชาชนเพียงแต่
ที่บอกว่ารัฐนัดทหารไว้แล้วแล้วทหารไม่ออกมา
ใช่
จริงๆเหรอครับ
เออผมผมก็ไม่แน่ใจเห็นเขาพูดกันนะครับว่าถ้าทหารไม่ออกมาแต่ว่าก็ทหารท่านก็ใจดีครับมารักษาความสงบให้มีวางบังเกอร์ไว้ตรงกลางนะฮะตอนนั้นก็อ้างพรกฉุกเฉิน
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้พรกฉุกเฉินก็ถูกยกเลิกไปแล้วนะฮะท่านอาจจะติดใจไม่อยากกลับ
ครับ ไม่ใช่คือทหารไม่ใช่นัด ไปนัดข้างเดียวเขาไม่ได้ตอบเออออะไรก็คิดว่าเขายินยอมพร้อมใจจริงๆเขาเขาใครจะไปกล้าทำอย่างนี้
แต่ที่
เพราะข้อหากบฏ
ใช่ครับ
มันติดคุกตลอดชีวิตเลยนะหรือประหารชีวิต
ที่ ที่บอกทหารนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับจริงๆคงไม่ใช่ทหารทั้งหมดนะฮะเพราะว่าทหารที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็มีเยอะนะครับ
ครับ อืม ครับ
หลายๆคนก็คงจะส่งความคิดเห็นส่งกระแสมาว่า
ครับ
ถ้าเกิดจะยึดอำนาจเหมือนก่อนเนี่ยก็อาจจะไม่เอาด้วยต่างๆซึ่งอันนี้ครับถ้าเกิดว่าทางการยึดอำนาจไม่สำเร็จก็กลายเป็นกบฏทันที
อืม ครับ แล้วยิ่งกว่านั้นนะอาจารย์อาจารย์เคยได้ยินคำว่าไม่มีแผ่นดินอยู่หรือเปล่า
ใช่
คราวนี้ถ้าเกิดเรารัฐประหารหรือทำอะไรขึ้นมาเนี่ยที่ล้มล้างระบอบประชาธิปไตยจะไม่มีแผ่นดินไป
ใช่ครับใช่
แผ่นดินไปคือไปไหนเขาก็ไม่รับอ่ะนะโอเคเลยยึดยึดได้ในประเทศไทยแต่คุณไปประเทศต่างๆไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
มีอีกอีกไม่กี่ประเทศที่ไปได้อย่างเกาหลีเหนือเนี่ยไปได้
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเขาระบบเดียวกันแต่ถ้าระบอบการปกครองของเราผิดเพี้ยนไปเพราะไปยึดอำนาจจากประชาชน
ใช่
มันจะไปไม่มีแผ่นดินไปเลยนะไปไหนก็ไม่ได้
ผมขออนุญาตพูดพูดข้อเท็จจริงเลยอาจารย์ดรวุฒิพงศ์พูดกรณีนี้ดีมากนะครับ
ครับ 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 ครับ
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
อืม
ในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
มีสองประเทศเท่านั้น
ครับ
ที่ได้ไป
ครับ
ประเทศที่หนึ่งคือฟิลิปปินส์คือไปประชุมอาเซียน
ฟิลิปปินส์ อ๋อเขาเขาต้องเขาต้องเขาต้องรับเราครับประเทศที่สอง
ประเทศที่สอง ใช่ครับ เอ่อไปประชุมอาเซียนแล้วไปลงนามสัตยาบันด้วย
อ๋อครับ
นะครับประเทศที่สองที่ไปคือ ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ไปเซ็นไอ้ข้อตกลงไทยญี่ปุ่นที่เรียกว่าเจเทปป้า
อ๋อ ครับ
นะครับประเทศอื่นๆทั่วโลกนี้เขาไม่เชิญไป
เขาไม่เชิญไป
เขาไม่เชิญไป
นะ ผมยังเคยได้ยินจากท่าน ประธานคมชด้วย
ครับ
นะท่านก็บอกผมบอกว่า ท่านไปออสเตรเลียความยากลำบากมากเพราะวีซ่าเขาไม่ออกให้
อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อ
เขาพนะเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติมาเก่า
อ๋อ
นี่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็เรื่องประชาธิปไตยเขารุนแรง
ใช่ใช่ครับ
นะครับใครที่ล้มล้างระบอบประชาธิปไตยก็ลำบากมากแหละ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกเหมือนกันว่ามันจะไม่มีแผ่นดินให้ไปคือเราอยู่ในประเทศเนี่ยไม่เป็นไรแต่พอไปต่างประเทศจะมีปัญหาทันทีเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเนี่ยในหลายประเทศก็ถือว่าเป็นอาชญากรรม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ขั้นรุนแรง
ครับ
ประเทศไทยอาจจะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเพราะเราเกิดปฏิวัติรัฐประหารบ่อยเราจะคิดว่าธรรมดาแต่ทุกประเทศในโลกนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย
ใช่ ครับ มันมันกลับกลับไปตรงนี้ครับอาจารย์ที่คุณสุเทพพยายามทำตอนนี้นะครับ
เป็นเรื่องซีเรียส ครับ ครับ
บางคนเห็นว่าเป็นเรื่องตลกแต่ผมเข้าใจว่าท่านต้องการทำอะไร
ครับ
คือท่านต้องการสร้างความชอบธรรม สิ่งที่ท่านทำเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอน
อืม ก็คือพูดทุกวัน
ใช่แต่ว่าสร้างความชอบธรรมแล้วก็สิ่งที่ท่านเดินไปต่างๆเรียกว่าคุณสุเทพเดินไปต่างๆเนี่ยก็เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตนเองว่านี่แหละคือตัวแทนของประชาชน
ครับ อืม ครับ
เห็นไหมเวลาเดินไปมีคนออกมาสนับสนุนแต่ต้องอย่าลืมว่าการสร้างความชอบธรรมที่ชัดเจนที่สุด
อืม ครับ
วัดได้โดยวิทยาศาสตร์ที่สุดคือการเลือกตั้ง
มันจะเหมือนกับพวกเยาวชนเรดการ์ดสมัย เหมาเจ๋อตุงปฏิวัติวัฒนธรรมหรือเปล่า
ใช่ครับ
เจียงชิงอ่ะคือเหมาประธานเหมาท่านเป็นคนดีอยู่นะแต่เจียงชิงเนี่ยเจียงชิงเนี่ยรณรงค์สร้างเยาวชนเรดการ์ดมาแล้วก็จับผู้คนต่างๆในสังคม
ใช่ ผมเกิดไม่ทัน ครับ
มาวิพากษ์วิจารณ์มากล่าวร้ายป้ายสีเอาเด็กเยาวชนมาด่าผู้อาวุโสทั้งหลายเติ้งเสี่ยวผิงยังโดนเลย
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
นะประธานเติ้งยังต้องปลีกวิเวกไปถูกทำงานหนักในชายแดนนะครับแล้วก็มีสีจิ้นผิงเนี่ยประธานาธิบดีคนปัจจุบันของของจีนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ยังต้องไปอยู่นู่นในกันดารมากเพราะว่าแกเป็นลูกของอดีตนายก
อันนี้ฟังดูคล้ายๆเรื่องเดิมๆทั้งนั้นเลย
มันเป็นเรื่องที่ประเทศจีนเขาโดนมาก่อนไง
อ่า
ประเทศจีนเขาโดนอย่างนี้มาเขาก็เลยรู้เราก็อ่านประวัติศาสตร์ชาติจีนมาเนี่ยนะถึงรู้ว่าอ๋อเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดในโลกมันเกิดมา
ครับ อืม
หลายต่อหลายครั้งแล้วประเทศไทยก็เลียนแบบเข้ามาหรืออย่างเยาวชนหน่วย
อืม
เอส เอส ของนาซีก็เหมือนกัน
อืมครับเกสเกสตาโป
ก็เป็นหน่วยหน่วยไม่ไม่เป็น เอส เอส ไม่ใช่เกสตาโปด้วยนะเกสตาโปตำรวจลับของฮิตเลอร์แต่เอสเอส
อ่า ครับ ใช่ใช่เอสเอส
ที่เป็นเหมือนกับเหมือนกับกาดเหมือนกับกาดของ
หน่วยไล่ล่าทางความคิด
กาดกปปสหน่วยไล่ล่าตามความคิดแต่เขาทำเจ๋งกว่านะก็มีเครื่องแบบชัดเจน
ครับ ครับ อืมอืม
ก็เป็นหน่วยประเภทที่ว่าแทรกซึมอยู่ทุกหนทุกแห่ง
อืม
จับใครต่อใครที่ต้องสงสัยมาสอบสวนมายิงเป้ายิงทิ้งได้
คอยจับผิด ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับองค์กรที่จะตั้งอยู่วันนี้รู้จักองค์กรเก็บขยะของแผ่นดินหรือเปล่า
อ๋อใช่ของเอ่อผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ครับ
พลตรีเอ่อนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาครับ
เอออันนี้แหละนะผมปรึกษานักกฎหมายบางคนเขาบอกว่าการจะทำอะไรอย่างนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองเช่นไล่ล่าจับกุมไต่สวนแล้วก็ส่งฟ้องเองเนี่ย อันนี้มันถือว่าเป็นองค์กรผิดกฎหมาย
ใช่ครับใช่
เข้าข่ายเขาเรียกว่าอั้งยี่หรือซ่องโจร
ครับใช่ครับ
นะครับอั้งยี่ก็คือสองคนขึ้นไป
ใช่ครับ
รวมกลุ่มกันทำอะไรที่ต่างๆที่ไม่เปิดเผยนะหรือเปิดเผยแต่ว่ามันเป็นการผิดกฎหมาย
ผมผมเข้าใจว่าที่อังกฤษกับที่อเมริกาเนี่ยนะครับถ้ามีองค์กรอย่างนี้เนี่ยเขาปิดเฟซทันทีเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาดำเนินคดีทางอาญาเป็นอั้งยี่จริงๆเลย
เป็นอั้งยี่แต่เขาเขาอาจจะไม่เรียกว่าอั้งยี่เขาเรียกว่า something ไม่รู้
อย่างรวดเร็วเพราะว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็มีองค์กรประเภทนี้อย่างอย่างเช่นครูคักแคน
ใช่ใช่
นะ เค เค เคเนี่ยอันนี้ก็เป็นองค์กรผิดกฎหมายเหมือนกัน
ครับ ใช่
ตอนนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดพวกคนผิวดำ
ใช่
คนต่างสีผิวนะยกย่องเฉพาะผิวขาวเท่านั้นถึงจะเป็นเป็นเด่นเป็นสง่า
ใช่ ครับ
นะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ใครก็ตามที่ทำตามแบบกปปสทุกคนบอกอันนี้ทำถูกแล้ว
ใช่
คุณมาริกา หมิ่นไหมไม่รู้แต่เขาบอกว่าคุณมาริกาถึงจะหมิ่นก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นพวกเรา
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหมเนี่ย
คือมันเป็นอย่างกรณีองค์กรเก็บขยะของแผ่นดินเนี่ยมันเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพแต่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพที่ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ อืม
ครูคลักซ์แคนที่ กีดกันหรือว่าเหยียดคนดำนี่ก็เหมือนกันนะครับดังนั้นกฎหมายของอเมริกาหรือว่ากฎหมายของไทยเนี่ยจึงต้องดำเนินการทางอาญาทันทีเพราะมันเข้าข่ายเป็น
ครับ ครับ
hate speech มันเป็นการสร้างวาทกรรมให้ให้ให้คนเกลียดกันแล้วก็นำมาสู่การฆาตกรรมนำมาสู่การพูดง่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศต่างๆ
อืม ครับ ใช่ เพราะว่าในอั้งยี่สมัยก่อนเนี่ยเขามีองค์กรหนึ่งเรียกองค์กรกรรไกรขาเดียวเคยได้ยินป่ะ
โอ้ผมไม่ทันเลยครับ
อ่ากรรไกรเนี่ยเขาจะกรรไกรไปทิ้งไว้หนึ่งขา
เนี่ย อ๋อ
นะบอกว่าเนี่ยอีกไม่กี่วันอีกขาจะมาเสียบที่พุง
ครับ โอ้
อ่าแล้วก็เป็นการขู่กรรโชกทรัพย์อะไรต่างๆได้โดยเอา
โหน่ากลัว
เอาเนี่ยพ่อค้าคนจีนที่ค้าขายกับญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นก็เป็นศัตรูกับชาวจีนใช่ไหมสมัยนั้นเนี่ยเขาก็เอานี่ไปขู่กันที่เรียกองค์กรกรรไกรขาเดียว
ครับ ครับ เดี๋ยวเราพูดถึงกรณี
อันนี้
วุฒิสภาหน่อยได้ไหมครับ
อ่าคราวนี้กลับมาเรื่องสวกันแล้วกันนะ
ครับ เพราะว่ามีคนถามว่าท่านคุณหญิงเป็ดท่านได้เป็นวุฒิสมาชิกหรือยังนะครับ
ก็ยังไม่ได้รับรองไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้รับรองเพราะมี
ทำไมถึงไม่ได้รับรอง
คุณลีน่าจังไปร้องเรียน
คุณลีน่าจังไปร้องเรียน
ครับ คุณลีน่าจังไปร้องเรียน
คุณลีน่าจังก็ถูกร้องอยู่เหมือนกันนะ
ก็ถูกร้องอยู่แล้วก็มีมีคนไปร้องเรียนเพราะว่าท่านสวสรรหาไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยได้ไปพูดในเวทีกปปสนะครับพูดง่ายๆพูดหาเสียงให้คุณหญิงเป็ด
ครับ แล้วทำไมพอสวเนี่ยเขาต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วสวไปฝักใฝ่เวทีที่จะล้มรัฐธรรมนูญได้ไง
ก็ก็นั่นน่ะสิครับก็เห็นท่านก็ขึ้นบ่อยๆนะครับ
ครับอ่ะ
ท่านท่านคราวนี้
เรื่องอะไรอ่ะคุณหญิงจารุวรรณเรื่องอะไรแน่ร้องเรียนใช่
คือคือถ้าถ้าวุฒิวุฒิสภาเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังนับไม่ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสวสรรหาและสวเลือกตั้งเนี่ยก็ถือว่าไม่ครบองค์ประชุม
ครับ ครับ
ดังนั้นสวสรรหาที่มีอยู่นะครับก็จะต้องรอวุฒิสภาวุฒิสมาชิกฝ่ายเลือกตั้ง ที่กกตจะรับรองไปเรื่อยๆสวเลือกตั้งสวเลือกตั้งครับ
อ่ะไม่ใช่สิ สวเลือกตั้งสิไม่ใช่สรรหาอ่าสวเลือกตั้ง
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีกรณีครับตอนนี้มีความเอ่อเรียกว่ามีความเป็นการเมืองนะฮะตีกันในการเมืองในส่วนของเอ่อสำนักงานวุฒิสภา
ครับ ครับ
ก็จะมีสวฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าเอาละขอเปิดวุฒิสภาในวันที่ยี่สิบสี่เพื่อถอดถอน
ครับ
นะฮะแต่ว่าก็ติดปัญหาว่ากรณีที่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งเจ็ดวรรคสามเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า
ครับ
วุฒิสภาวุฒิสมาชิกที่หมดวาระไปแล้วให้ปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ไปพลาง
ครับ
จนกว่าจะมีชุดใหม่เข้ามาเนี่ยครับ
ครับ
ก็ทำให้สวสรรหาเนี่ยบอกว่า จะขอเปิดประชุมนะแต่ไม่ให้วุฒิสมาชิกเอ่อเลือกฝ่ายเลือกตั้งที่หมดวาระไปแล้วเนี่ยลงมติในองค์ประชุมด้วย
จริงๆเขาสามารถเปิดได้ตลอดเวลาอาจารย์
ครับ
เปิดประชุมก็ไปไขประตูกุญจงกุญแจแล้วก็เข้าไปประชุม
<laughs> ครับ
ใช่ไหมแต่มันไม่นับ
ใช่
มันไม่นับตามกฎหมาย <laughs> คือมันเป็น
ใช่ครับ
ประชุมเถื่อนว่ายังไม่ครบและคราวนี้การเปิดประชุมสภาได้ไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยไม่ใช่แค่จำนวนครบอย่างเดียวมันต้องมันต้องมีการโปรดเกล้าเปิดประชุมสภาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับซึ่งผู้ที่จะผู้ที่จะ
ครับ รับสนอง
รับสนองได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นประธานรัฐสภา
ครับ
ซึ่งก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร
อืม
นะครับกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ไม่อยู่หรือสภาถูกยุบไปแล้วก็จะต้องเป็นประธานวุฒิสภาเท่านั้น
ครับ เป็นรองประธานสภา
พอรองรองประธาน
รองประธานรัฐสภา
เป็นรองประธานรัฐสภา
นะก็คือประธานสวใช่
ก็คือประธานวุฒิสภาใช่ครับซึ่งประธานวุฒิสภานายนิคม
ไวรัสพาณิชย์
ไวรัสพานิชเนี่ยก็ถูกชี้มูลให้ยุติปฏิบัติหน้าที่
ครับ ก็เลยทำงานไม่ได้อีก
ก็เลยทำงานไม่ได้ก็เลยเปิดประชุมไม่ได้
แล้วที่รองรองประธานไปทำแทนได้ไหม
ทำแทนไม่ได้ครับ
เพราะ
เอ่อเพราะว่ารองประธานไม่ใช่ประธานวุฒิครับ
เพราะนั้นกฎหมายระบุชัดเจนว่าต้องเป็นตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้เท่านั้น
ใช่
บักระบุระบุตำแหน่งเลยไม่ได้ระบุว่าผู้ทำการแทนก็ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ครับผมซึ่งเอ่อซึ่งปัญหาเนี่ยครับทางรองประธานเนี่ยนะครับคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ บอกว่าจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตีความซึ่งศาลก็คงจะรับแน่นอนนะครับ
ครับ
ก็ก็เดี๋ยวจะเห็นครับการเล่นแร่แปรธาตุหลายๆอย่างนะครับที่พยายามมีการถอดถอน นายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ให้วุฒิสมาชิก ฝ่ายเลือกตั้งที่หมดวาระไปแล้วเข้าไปเป็นองค์คณะในการถอดถอนด้วย
อันนี้มันเหมือนกับรู้คำตอบอยู่แล้วว่าจะยังไงแล้วว่าอาจารย์รู้คำตอบได้ยังไงอาจารย์ไปลอกข้อสอบเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าไปรู้ล่วงหน้า
ผมก็ก็พออ่านกฎหมายเป็นบ้างนะครับก็เห็นว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องอะไรอย่างที่เขาพูดกันว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ อ่า อ๋อเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันหรือเปล่า
ใช่
เพราะฉะนั้นสมคบคิดเสร็จแล้วเป็น เขาเรียกว่าเป็นวงมโหรีขนาดใหญ่ก็คือส่งลูกกันเป็นช่วงๆเลย
ครับ ครับขออนุญาตนิดเดียวเลยท่านจะสมคบคิดกันอย่างไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
หนังสือพิมพ์มติชนเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
ครับอ่าเดี๋ยวขอกล้องโพสนิดหนึ่งครับ
นะครับกล้องช่วยโพสต์นิดนึงคือ ท่านอาจจะไม่ได้เป็นนะครับอันอันล่างนะครับอันล่างวันที่สิบเจ็ดเมษายนเป็นบทความของอาจารย์พุทธิพงษ์พงษ์อเนกกุลนะครับ
ครับ
คือท่านจะสมคบคิดกันอย่างไรเนี่ยนะครับเอาละครม.ทั้งคณะจะจะหลุดไปก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแล้วนะครับตามกฎหมายเลยนะครับก็ ยังกำหนดบังคับให้ปลัดกระทรวงครับของทุกกระทรวงทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีในกรณีที่นายกรัฐมนตรีครับกฎหมายก็เขียนชัดเจนว่าให้ปลัดของทุกกระทรวงเนี่ยมาร่วมประชุมกันแล้วเลือกบุคคลหนึ่งขึ้นมาเป็น
ครับ ครับ
ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
สมมุติสมมุติว่าเขาสอยจนหมดเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งครม.
ต้องสอยปลัดด้วย
ไม่มี สอยจนหมดแล้ว
ครับ
อาจารย์ธงทองก็จะมาเป็นนายกรักษาการ
ก็ต้องประชุมร่วมกัน
เพราะว่าเป็นปลัดสำนักนายกไง
ใช่ นั่นคือเหตุผลที่คุณสุเทพนะครับ
ครับ
เดินไปหาปลัดสาธารณสุขเดินไปหาปลัดกระทรวงยุติธรรม
อืม ครับ
ซึ่งปลัดสองคนนี้มีแนวโน้มมากๆเลยที่จะปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อ๋อ เหรอ
ครับ
ก็ไม่รู้รับหลักกลาโหมมันก็ไปเหมือนกันนี่
ก็ไปเหมือนกันแต่ท่านแต่ท่านก็ยังบอกว่าท่านต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
อ่า ครับ
ผมยังให้ความเคารพแล้วก็เชื่อใจในท่านพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กนะครับ
ครับ
เขาเป็นคนที่ท่านนายกท่านเลือกมากับมือนะครับก็คิดว่า
อืม
พลเอกนิพัทธ์เป็นนายทหารประชาธิปไตยคนหนึ่ง
ครับอันนี้สมมติถ้าไม่เหลือใครเลยเนี่ยพลเอกนิพัฒน์ก็อาจจะเป็นรักษาการนายกก็ได้สิ
ใช่ครับใช่
อ๋อพวกเทพก็ไปหาเหมือนกัน
คือที่ที่พูดเนี่ยคือใครก็ตามที่ตอนนี้แต่งตัวรออยู่นะครับเป็นนายกนายกคนนอกนายกคนดีอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็อาจจะแห้วนะครับถ้าเอาตามกฎหมายกินแห้วกันไป
อ๋อ ครับ ก็กินแห้วกันไป กินแห้วกันไปเดี๋ยว เขาเรียกว่าผลไม้ก็ชื่อใหม่แล้วเขาไม่เรียกแห้วแล้ว
เรียกอะไรครับอาจารย์
เขาเรียกผลสมหวัง
สมหวังเอาครับครับผม
กินสมหวังกันแทนนะแต่ว่าแน่นอนว่าคนที่แต่งตัวรออยู่แล้วมันรู้ทั้งตั้งเจ็ดแปดคนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ป่านนี้อาจจะตีกันอยู่ก็ได้ขุดคุยข้อผิดของทั้งเจ็ดคนปรากฏว่าขุดกันไปกันมาตอนนี้ ที่เขาบอกมีข่าวไอ้นั่นไอ้นี่คนนั้นไม่ดีตรงไหนคนนี้ไม่ดีตรงไหนเนี่ยมันออกมาจากกลุ่มคนพวกนี้เองทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเอาทำไมคนนี้เริ่มดังอ้าวมีความริษยาเกิดขึ้นแล้วคนไทยนี่พัฒนาเร็วมากริษยา
ครับ ใช่ ครับ
ชอบแย่งนู่นแย่งนี่กันนะครับไม่เชื่อไปดูละครเนี่ยละครหลังข่าวเนี่ยโอ้โหทุกทุกช่องเลย
ครับ
นะครับก็แย่งกันหมดนะ
คือตอนนี้ตอนนี้ตีความกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยคือพูดจริงๆครับมาออกช่องสิบเอ็ดวันนี้แทบจะไม่ต้องพูดกฎหมายแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในประเทศไทยครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะตีความกฎหมายก็ตีเอง
ครับ เหมือนที่เอกที่เอกอรรถกรพูดวันนั้นเขาสอนผมเอกอรรถกรบอกอาจารย์ครับอาจารย์ยังนั่งเถียงกฎหมายอีกเหรอตอนนี้ก็ใช้กฎหมายกันหมดแล้วครับ
คิดเองตีเอง อืม ครับ อืม อ๋อยอยักษ์หาย
เดี๋ยวยักษ์หายครับ
ยอยักษ์ให้คุณสมชัยไปไงคุณไปแปลงร่างเป็นยักษ์แล้วก็อาจจะให้คุณสมชัยมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ครับ สงสัยจะเป็นอย่างนั้นครับ
กลายเป็นกฎหมายได้
ครับ
อ่าต้องมียอยักษ์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับ
เอาล่ะยักษ์ก็ต้องมีกระบองด้วย
ครับก็ให้
นะเพราะถ้าเกิดกฎหมายเป็นกฎหมายก็ต้องมีถือกระบองเพื่อจะไปทำตามกฎหมาย
ใช่ ครับ
ไม่อย่างนั้นถ้าไม่ทุบตีใครบ้าง มันจะกลายเป็นกฎหมายเฉยๆ
ครับ
เออมันไม่มียอยักษ์นั่นเองนะ
มิน่าคุณสมชัยทุบไฟเสื้อแดงอย่างเดียวเลยฮะแหม
อืม
ชื่นใจจริงๆครับ
คือจริงๆ
เป็นคนเถื่อนคนหยาบคนคายอะไรต่างๆนะ
คือบางทีเนี่ยเล่น Facebook ต้องต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจคือคุณสมชัยอาจจะแล้วเล่น
ต้องระวังครับ
Facebook หลังผมนะวิธีการแก้ปัญหานี้ง่ายๆเลยเขาด่าเราก็ไม่ยากอะไรเราก็ unfriend อย่างเดียวเขาก็ด่าเราไม่ได้แล้วเออเขาไปด่าเราที่อื่นเราก็ไม่เราก็ไม่เห็น
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อครับ
จะเห็นไปทำไม
ครับ
เห็นไปก็เจ็บช้ำน้ำใจเปล่าๆแล้วปากพี่สมชัยเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมสูงกุหลาบนะ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ก็บอกว่าด้วยความเคารพเลยนะใครด่าเราบน Facebook อย่าไปถือเลยเพราะว่าพี่ดังอ่ะ
unfriend ไม่เถอะ ครับ ใช่ใช่
พี่เป็นคนดังใครๆก็อยากมาท้าทาย
ใช่ใช่
นะครับเพราะนั้นคนด่านี่มันเยอะ
อ๋อ
นะมันคนบอกว่าคนชอบเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อไง
อื มครับครับ
ใช่ไหมต้องจำจำคำสุภาษิตโบราณไว้
ครับ
นะอาจารย์โดนใครด่ามาต้องทน
โอเคครับ
นะครับ เขาเป็นคนดังแล้วต้องมีคนด่าเยอะ
ครับ
นะเอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปชมวิเคราะห์ทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้กันเลยครับ
ได้ครับ ครับ